สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชูชาติกมลเลิศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์เดียครับสวัสดีผู้ชม ผู้ฟัง
ครับ
ทางบ้านทุกท่านครับ
ครับผมครับครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่นะครับประสบนิกรทุกหมู่เหล่านะครับทั้งประเทศนะครับร่วมแสดงความน้อมนำและถวายความอาลัยแด่
ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งท่านก็ได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
พวกเราก็ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้ครับผมครับก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาในรายการเนื้อหาวันนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่เราจะ ยังค้างอยู่กับเรื่องความเหลื่อมล้ำแต่วันนี้จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีที่ท่านนั้นนะครับได้
ครับครับ ครับ
ก่อสร้างขึ้นในภาคอีสานในพื้นที่ของเรานะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปพบกับนะครับเนื้อหาที่น่าสนใจอยากให้อาจารย์
ครับครับผมครับ
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงานสีฐานเฟสติวัลนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับ โอเคครับขอบคุณครับ ก่อนที่จะไป ประชาสัมพันธ์งาน สีฐานเฟสติวัลนะในส่วนที่สำนักบริการวิชาการเรา รับผิดชอบนะครับผมก็ จะขออนุญาตนะครับเล่าให้ ทางผู้ฟังที่ติดตาม รายการของเราอยู่นะครับ ในช่วงเริ่มต้นของรายการนะครับ ทางอาจารย์เดียนะก็จะพูดถึงว่า
ครับ
เป็นรายการ OAS Live นะฮะ ก็บางท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะสงสัยว่า OAS Live นี่มันคืออะไรใช่ไหมครับในส่วนของ O นะฮะ A แล้วก็ S นี่ก็จะย่อมาจากนะฮะ Office of Academic Service นะครับก็คือเป็นภาษาไทยก็ สำนักบริการวิชาการ นะครับอันนี้ก็เราก็เลยนะฮะตั้งชื่อในส่วนของ การไลฟ์สดนะครับตรงนี้ว่าเป็น OAS Live นะครับ โดยวัตถุประสงค์ของการ จัดรายการในตรงนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการ หลักๆนะครับก็เป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์ หลักสูตรต่างๆที่ สำนักบริการวิชาการเราได้ดำเนินการอยู่นะครับผมเท้าความนิดนึงว่า สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับภายใต้ ยุคปัจจุบันนะครับภายใต้การ นำองค์กรนำมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยท่านอธิการบดีนะครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลนี่ สำนักบริการวิชาการเราได้รับมอบหมาย ภารกิจที่สำคัญอยู่ 3 ด้าน ด้านแรกก็เป็นเรื่องของการจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะครับ Lifelong Education นะครับ ซึ่งเราก็จะเป็น ส่วนงานที่รับผิดชอบการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในลักษณะของ 2 อย่างคือ อันแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการหน้าบ้าน ของการจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับ อีก 15 คณะนะครับ 19 คณะ 5 วิไล นะครับก็เราจะพยายามทำหน้าที่เป็นส่วนงานกลาง ในการเรียกว่า ดำเนินงานบริหารจัดการช่วยให้ เรื่องของการจัดการศึกษาตลอดชีวิตของคณะของวิไลนะครับ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในแง่ของการ บริหารจัดการเช่นการประชาสัมพันธ์การ ลงทะเบียนการเก็บหน่วยกิตเพื่อส่งไป ที่คลังหน่วยกิตนะครับซึ่งคลังหน่วยกิตก็จะอยู่ที่สำนักบริหารและพัฒนาวิชาการ อันนั้นคือ เรียกว่า หน้าที่อันแรกภายใต้ภารกิจการจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะครับ ส่วน หน้าที่อย่างที่2ภายใต้การจัดการศึกษาตลอดชีวิตก็เป็นเรื่องของการ จัดหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น นะครับซึ่ง จะเน้นในเรื่องของการ upskill reskill นะครับให้กับคนวัยทำงานนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าเราต้องขอบคุณคู่ความร่วมมือ จากภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะส่วนงานในมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมถึงคู่ความร่วมมือ จากภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับหลายๆกลุ่มหลายๆวิทยากรที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สำนักบริการวิชาการเรา มาเป็นวิทยากรในการจัดหลักสูตรฝึกอบรมโดยเฉพาะในส่วนของหลักสูตรฝึกอบรมให้กับบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับตอนนี้ก็
ครับ
สำนักบริการวิชาการเราก็มีหลักสูตรไปจัดฝึกอบรม ในเกือบทุกสิ้นสัปดาห์นะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็จะมีการ จัดอยู่แทบจะ
ทุกอาทิตย์ครับทุกสัปดาห์เลยครับ
ทุกสัปดาห์นะฮะทุกสัปดาห์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการทำหน้าที่ทำบทบาทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะครับ ส่วนพันธกิจอันที่2ของสำนักบริการวิชาการหรือว่า OAS นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประกอบอาหาร นะครับภาษาอังกฤษก็คือ Culinary Science and Technology นะครับซึ่ง
ครับ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรบูรณาการศาสตร์ หลักสูตรหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เป็นการ สร้างความร่วมมือระหว่าง ส่วนงานนะฮะซึ่งหลักสูตรนี้มีอยู่ 5 คณะวิชานะคณะเกษตรศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการและคณะศึกษาศาสตร์นะครับมาร่วมกันบริหารจัดการ หลักสูตรนี้โดยมีสำนักบริการวิชาการเป็นส่วนงานกลาง ในการช่วยประสานงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็ รับนักศึกษามาแล้ว2ปีการศึกษาก็คือปีการศึกษา 2567 และก็ปีการศึกษา 2568 ขณะนี้ก็เพิ่งผ่าน รอบ portfolio ของการรับนักศึกษาปีการศึกษา 2569 นะครับเพราะฉะนั้นก็คง
ครับ
ฝากเรียนประชาสัมพันธ์นะครับไปยังในส่วนของ ผู้ปกครองหรือว่าน้องๆนักเรียนนะครับที่สนใจที่จะเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับอันนี้ก็เป็น พันธกิจอย่างที่2ของสำนักบริการวิชาการนะครับ แล้วก็ อีกพันธกิจหนึ่งนะฮะของสำนักบริการวิชาการก็คือในเรื่องของ การบริการวิชาการเพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคมนะฮะหรือที่เรียกว่า societal contribution นะครับอันนี้เราก็ปรับให้สอดคล้องกับประเด็นกับยุทธศาสตร์ที่10ของท่านอธิการบดีนะครับในเรื่องของการบริการวิชาการเพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคม ซึ่งตอนนี้ในส่วนของสำนักบริการวิชาการเราก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนย่อยในเรื่องของการบริการวิชาการสังคมนะครับส่วนแรกก็จะเป็นการ ทำงานพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับโดยเราเน้น แหล่งงบประมาณจากหน่วยงานภายนอกตอนนี้เรามีคู่ความร่วมมือที่สำคัญอยู่2หน่วยงานหน่วยงานแรกก็จะเป็น กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นะครับ ของกระทรวงพม.
ครับ
นะครับแล้วก็อีก หน่วยงานหนึ่งอีกองค์กรหนึ่งที่เรียกว่าให้การสนับสนุน สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาด้วยดีนะเป็นปีที่8ที่9แล้วก็คือธนาคารออมสินธนาคารเพื่อประชาชนนะครับอันนี้ก็มีการจัดสรรงบประมาณนะครับในส่วนของโครงการออมสินยุวพัฒน์นะครับ
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
จัดมาทุกปีนะปีละให้งบประมาณ ปีละ 700,000 บาทนะครับซึ่งก็ทำให้การทำงานเชิงพื้นที่ของสำนักบริการวิชาการเรานี่
ครับ
มีหรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อย่างปี 2568 ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราก็ทำงานในเชิง BCG นะฮะเศรษฐกิจ BCG นี่ได้7พื้นที่นะครับโดยใช้งบประมาณจาก2แหล่งนี้นะครับก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจ
ครับ ครับ
นะครับแล้วสร้างรายได้เกือบ6ล้านบาทนะครับ หน้าที่อย่างที่2ที่อยู่ภายใต้การบริการวิชาการเพื่อสังคม การบริการวิชาการสู่สังคม เพื่อประโยชน์นะฮะของสังคมเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการไป ทำงานเชิงวิจัยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ผมในฐานะผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการก็ต้องขอบคุณทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุประสิทธิ์คนใหญ่นะครับรองผู้อำนวยการฝ่าย
ครับ
วิชาการนะครับที่ได้ มีความร่วมมือกับหลายๆหน่วยงานภายนอกนะครับ ให้บริการวิชาการในเชิงวิจัย
ครับ
นะครับสร้างรายได้ให้กับสำนักบริการวิชาการเราเกือบ 40 ล้านบาท นะครับก็มีหลายจังหวัดหลายพื้นที่นะครับที่ได้ร่วมกันทำงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ อย่างที่3นะฮะก็ หน้าที่อย่างที่3ที่อยู่ภายใต้ การบริการวิชาการเพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคมนะก็จะเป็นเรื่องของการที่สำนักบริการวิชาการเราเนี่ยนะครับ ได้ทำหน้าที่นะเป็นส่วนงานในการรับนะจัดสอบให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งในปี
ครับ
2568 ที่ผ่านมาก็มีการจัดสอบไป 11 ครั้ง นะครับก็สามารถสร้างงบประมาณ
อืม
สร้างรายได้ให้กับสำนักเกือบ 10 ล้านบาท
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่นะครับปัจจุบันของสำนักบริการวิชาการ
ครับ
นะครับ Office of Academic Service หรือว่า OAS ที่เราพูดถึงนะครับ ก็ สรุปนะฮะว่าในส่วนของหน้าที่เราก็มี3ภารกิจนะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของ กิจกรรมนะฮะหรือว่างานในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับก็เป็นงานในส่วนของ สีฐานเฟสติวัลนานาชาตินะฮะ
สีฐาน Festival ใช่ครับนานาชาติครับ
ในส่วนของสำนักบริการวิชาการเรานี่รับผิดชอบ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเสียงสนแว่วหวานสีฐานเฟสติวัลนะครับซึ่งในปี
ครับ
2568 นี้เราจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 เป็นครั้งที่ 4 ของการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็เหมือนที่ได้เคยเรียนไปนะครับว่าปีนี้เรา ได้มีการยกระดับการประกวดในหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกรรมการที่จะมาตัดสินนะครับเราได้รับเกียรติจาก
ครับ
อาจารย์เจนนี่ภูไทยนะครับจินนี่ภูไทยนะฮะไม่ใช่เจนนี่ฮะเจนนี่คิดถึงไลฟ์สดนะฮะ
อาจารย์จินนี่ ครับ ครับ จินนี่ภูไทย
จินนี่ภูไทยนะครับอาจารย์วสุห้าวหาร
ครับ อ่าครับ
แล้วก็อาจารย์นาดานะครับปิ๋มซีโฟนะอาจารย์ปิ๋มซีโฟก็จะมา
โอเค พี่ปิ๋มซีโฟ
เป็นกรรมการตัดสินให้เราด้วยนะครับทีนี้
ครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับในช่วงของ บริบทที่ประเทศไทยของเราพระสงฆ์นิกรชาวไทยกำลังอยู่ช่วงของการไว้อาลัยนะครับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ
ครับ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีนโยบายนะครับในการที่จะให้มีการปรับรูปแบบของการ จัดงานจัดกิจกรรมต่างๆนะครับในช่วงวันที่
ครับ
3 4 5 นะครับซึ่งเป็นช่วงของการจัดสีฐานเฟสติวัลนานาชาติปี 2568 นะครับในส่วนของ การ เวทีประกวดเสียงสนแว่วหวานสีฐานเฟสติวัลเราก็มีการ ปรับนะฮะให้เป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยก็คือว่า
ครับ ครับ
ให้มีการเรียกว่า ทุกกิจกรรม
ครับ
นะฮะรวมถึงกิจกรรมของเราด้วยก่อนที่จะมีการดำเนินกิจกรรมก็ต้องมีพิธีไว้อาลัย
ครับ
นะครับสมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะซึ่ง ในคืนวันนั้นนะในบนเวทีการประกวดของเรานะครับเราก็จะ มี เรียนเชิญในส่วนของท่านประธานในพิธีเปิดซึ่งก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิช
ครับท่านรองอธิการบดี
นะ ครับรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและนวัตวณิชนะครับซึ่งท่านสละเวลานะครับมาร่วมเป็นประธาน
ครับ ครับ
ในพิธีเปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของเราจะเรียน เชิญประธานในพิธีเปิดนะครับเชิญกรรมการตัดสินทั้ง3ท่านนะครับเชิญ นักร้องผู้ผ่าน เข้ารอบสุดท้ายทั้ง20ท่านนะครับ แล้วก็
อืม
บนเวทีนะเพื่อ
ครับ
ร่วมแสดง ความไว้อาลัยนะโดย ก็จะมีกิจกรรมที่ท่านประธานในพิธีเปิดนะครับก็จะอ่านคำไว้อาลัยนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นพิธีที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็เราก็จะเชิญในส่วนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งบนเวทีและอยู่ข้างล่างได้ร่วม
ครับ ครับ
พิธีตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีเปิดแล้วก็เป็นเรื่องของการจัดการประกวดนะซึ่ง ก็เพื่อให้เป็นการ รักษาไว้ซึ่งในเรื่องของอรรถรสเรื่องของศักยภาพของผู้เข้าร่วมประกวดนะครับทางคณะกรรมการจัดการประกวดก็เลยเราก็ขออนุญาตที่จะคงรูปแบบไว้เช่นเดิมในส่วนของเพลงเร็ว1เพลงเพลงช้า1เร็ว1เพลงนะแล้วก็ในส่วนของการแต่งกายอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ
ครับ
เนื้อเพลงจังหวะเพลงหรือว่าในส่วนของ สไตล์ที่ถนัดของนักร้องผู้เข้าประกวดนะครับอันนี้ก็ถือว่า
ครับ
เป็นการบริหารจัดการในส่วนของเวทีเสียงสนแว่วหวานสีฐานเฟสติวัลนะครับซึ่งก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา ของวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ผมก็ขออนุญาตตรง เวลาตรงนี้เรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะที่เป็นคอเพลงลูกทุ่งนะครับได้เข้า มาร่วมชมมาร่วมเชียร์ การประกวด ใน งานในคืนวันนั้นนะครับซึ่งผมเชื่อมั่นว่านะครับท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่านักร้อง 20 ท่านที่เราได้คัดเลือกให้เข้าสู่ รอบสุดท้ายนั้นเป็นนักร้องที่มีคุณภาพและก็ มีมาจากหลากหลายภูมิภาค นะครับ ตรงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับเสียงสนแว่วหวานสีขาว
ทั้งหมด 20ท่านท่านละ2เพลงใช่ไหมครับอาจารย์โอ้โหท่านละ2เพลง
ใช่ครับใช่ครับ ชาย10หญิง10นะฮะที่จะมาร้องในคืนวันนั้นแล้วก็มีรางวัลหลายหมื่นบาทที่จะเรียกว่า
ครับ
ให้กับนักร้องผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศนะครับ
ครับสำหรับท่านไหนที่นะครับปีนี้อาจจะส่งไม่ทัน
ครับครับ
ตัดสินใจไม่ทันนะครับ
ครับ
อาจจะมาดูก่อนก็ได้นะครับบางทีปีหน้านะครับเพื่อดูเป็นแนวทาง
ครับครับ
นะครับว่าปีหน้าจะได้เลือกเพลงยังไง
ครับ
นะครับจะได้เตรียมตัวทัน
ครับครับ
นะครับ นะฮะก็เรียนเชิญนะครับงานของเราจะวันที่เท่าไหร่อีกครั้งนึงครับอาจารย์ครับ
ก็คือวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ทีนี้จุดหนึ่งที่ผมอยากจะ
ครับ
ขอบคุณนะในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผลักดันและก็สนับสนุนให้เกิด รายการในตรงนี้นะครับก็คือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชันชัยพันทองวิริยกุลนะครับที่ท่าน สนับสนุนงบประมาณในการจัดประกวดในปีนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของทางสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจำกัดนะครับก็ให้การสนับสนุนงบประมาณสมทบมา
ครับ
จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อมาใช้ในการบริหารจัดการ นะครับแล้วก็ขอบคุณ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุภสิทธิ์คนใหญ่นะครับซึ่ง ผ่านทางโรงแรมจัดอินนะฮะที่ได้มีการมอบน้ำดื่มนะครับให้กับ คณะกรรมการจัดการประกวดซึ่งจะใช้ในการ เรียกว่าดูแลนะฮะผู้มาร่วมงานนะในคืนวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับก็ขอบคุณทาง ชมรมคนทำสื่อภาคอีสานนะครับคุณประเสริฐสุวรรณสิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นคู่ความร่วมมือที่สำคัญนะครับที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้การจัดการประกวดของพวกเราเนี่ยเป็นไปอย่างมี เรียกว่ามีสีมีสันมากขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญนะฮะ
ครับ
เราก็คงจะต้องขอบคุณท่าน รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์คงคำนะครับขอบคุณศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
นะครับซึ่งก็จะเป็นเรียกว่าเป็น เหมือนกับแม่งานหลักนะฮะในการบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆในงานสีฐานเฟสติวัลนานาชาติปี
ครับ
2568 นะครับครับ
ครับผมครับนะครับท่านไหนที่นะครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยงานนี่จะยิ่งใหญ่แต่ยังคงคอนเซปต์
ครับ
ยังคงคอนเซปต์ไว้นะครับผมครับแล้วก็ที่สำคัญครับไม่ใช่เฉพาะ มีแค่ เวทีของเราอย่างมีอีกหลาย คณะเลยนะเยอะฮะนะฮะเดินทั้งคืนผมว่าเดินทั้งคืนไม่น่าจะหมดน่าจะมาสัก 2 วัน
มีเยอะมากฮะครับครับ ครับ ครับ
นะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับ แต่ว่าอย่าเดินเลยออกนอกรั้วมหาลัยนะครับ
<laughs> นะครับผมครับนะฮะโอเคนะครับผมครับก็อันนี้ก็เป็นนะครับกิจกรรมที่ทางสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้สร้างสรรค์ขึ้นภายในนโยบายแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเดี๋ยวช่วงที่2นะครับเราจะมาพบกันนะครับเกี่ยวกับนะฮะเรื่องพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับน้อมรำลึกถึงท่านนะครับกับ
ครับ ครับ
พระราชกรณียกิจที่ท่านนะครับได้สร้างคุณูปการให้กับนะครับประเทศไทยโดยเฉพาะชาวอีสานชาวขอนแก่นนะครับเดี๋ยวช่วงที่2มาพบกันครับ
สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น